กันที่นครปฐมคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นดราม่าขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีคนหนึ่งกำลังจะไปช่วยคุณป้าที่เป็นลมป้าไปกับลูกแล้วเกิดเป็นลมริมคลองปรากฏว่าพลเมืองดีคนนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้ระหว่างที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยแล้วไปโพสต์ในโซเชียลเรียกกู้ภัยมาตัวของคนที่เขาอยู่ในกระทู้อะพวกบรรดาแบบโซเชียลทั้งหลายก็ถามว่า
ครับ อืม ครับ อืม
ทำไมไม่วางโทรศัพท์ทำไมไม่ช่วยป้ามัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละ
อืม
ก็เลยกลายเป็นดราม่าขึ้นมาอ่ะงั้นไปดูต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
อ๋อ
แม่แม่เป็นลมนานยัง แม่เป็นลมนานแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าโทรหากู้ภัยให้ พี่ พี่ หายใจอยู่ พี่ พี่ได้ยินผมไหม พี่ได้ยินผมไหมฮะ ช่วยยก ช่วยยกผมหน่อยได้ไหม ต้องยกอ่ะผม เขาโทรหากู้ภัยให้แล้วเมื่อกี้อ่ะ เขาโทรหากู้ภัยให้แล้ว
เดี๋ยวให้กู้ภัยมายกดีกว่ามั้งผมว่า
ผมผมไม่อยากให้เขา
มันไม่แกไม่ได้อยู่ในน้ำ
ใช่แต่ผมไม่อยากให้เขาอยู่แบบนี้ผมอยากให้เขาอยู่ที่กว้างๆอ่ะครับ
เนี่ยแล้วภาพต่อจากเหตุการณ์นี้ก็คือว่าตัวของพลเมืองดีรายนี้ก็เลยเดินไปหาเด็กเพราะเขา
แม่แม่เป็นลมนานยัง
ครับ
บอกเขาก็เป็นห่วงเด็กคลิปมันก็จะยาวไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าโทรหากู้ภัยให้
จนกระทั่ง เอาล่ะภาพหนึ่งก็คือคุณแม่ยังอยู่ตรงนั้น
ครับ
มีเหตุผลค่ะที่จะให้กู้ภัยรอกู้ภัยมาดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าตกลงคุณแม่แค่เป็นลมหรือว่ามีแบบแขนมีขามีอวัยวะอะไรหักหรือเปล่าเราไม่ควร
อืม ครับ
พี่ได้ยินผมไหม
ยกผู้ป่วยกระทันหันนะนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาเลยไปดูเด็ก
พี่ได้ยินผมไหมฮะ
อืม
พอคลิปมันยาวว่าไปดูเด็กแล้วปล่อยแม่นอนอยู่ตรงริมคลอง
ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อหนูหนาวใช่
อืม
ก็เลยกลายเป็นดราม่าไง
ไหมเนี่ย ถอดเสื้อก่อนเอา
แล้วเดี๋ยวสักพักมันจะมีภาพนะฮะ ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยคุณแม่เด็กเนี่ยที่เป็นลมสลบอยู่ริมตลิ่งเนี่ย
อืม
มีเสื้อเปียกไหมเนี่ย
นะฮะนี่ตอนนี้เขาถอดเสื้อให้เด็กแล้วเพราะเห็นเด็กเนี่ยชุดเปียก
อ่ะ เปียก
น่าจะหนาวเนี่ยนะฮะแล้วก็ถอดเสื้อของตัวเองให้เด็กแล้วสักพักหนึ่งมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแต่ประเด็นดราม่าสรุปว่ามันยังไงฮะคุณเก๋
อืม นี่ ใช่ สรุปคนก็บอกเอามัวแต่ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ
อืม
ทำไมไม่ช่วยตั้งแต่แรกนะคะโอ้เราก็เห็นใจพลเมืองดีเขาเองก็กังวลใจนะก็เลย
เดี๋ยวแล้วลูก แม่แม่เป็นลมนานยัง
ต้องถ่าย TikTok เป็นรอบที่สองเพื่ออธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเลยไปคุยกับคุณณัฐพล
แม่เป็นลมนานแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าโทรหา
นาวีรัตน์พลเมืองดีคนถ่ายคลิปค่ะบอกว่าประมาณบ่ายสามนั่งกินข้าวอยู่แถวซอยวิปัสสนาพุทธมณฑลสายห้าแหละปรากฏว่าลุงมาบอกว่าสองแม่ลูกที่เขาหาหอยอยู่ในครัวแม่เป็นลมเด็กก็ร้องไห้ก็เลยวิ่งไปดูที่อัดคลิปแล้วไม่ยอมหยุดอ่ะเพราะต้องการทำเอาไว้เป็นหลักฐานให้กู้ภัยแล้วแจ้งกู้ภัยกับตำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
จะได้เอาไว้เป็นหลักฐานช่วยเหลือกันได้เขาไม่ทันได้คิดอะไรและแน่นอนจังหวะนั้นมีคนเตือนว่าให้รอกู้ภัยมายกเขาก็เลยไปช่วยเด็กก็เลยกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะอะลองฟังเสียงคุณณัฐพลดูค่ะ
ครับ อ๋อ
นะครับผมจะมาอัปเดตอาการของแม่ของน้องคนนั้นนะฮะเอ่อบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยพอดีโรงพยาบาลโทรมาหาผมบอกว่าติดต่อญาติของผู้หญิงคนนั้นได้ไหมเพราะ ตอนนี้ยังติดต่อญาติไม่ได้เลยแล้วก็อาการไม่ค่อยดีด้วยก็คือหายใจปกติแต่คือไม่รู้สึกตัวไม่ตอบสนองอะไรเลย แล้วคือผมก็บอกว่าผมไม่ใช่ญาติแต่ว่าก็ก็ตามหาทุกวิธีนะฮะใครที่อยู่นครปฐมนะครับสามพรานไร่ขิงเนี่ย ถ้าใครรู้จักเด็กคนนี้ช่วยติดต่อผมกลับหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมผมไม่ ยกน้องตอนนั้นไอ้ยกยกของแม่เขาตอนนั้นก็คือผมอะไปโฟกัสที่น้องด้วยแล้วก็ ถือถ่ายคลิปอยู่เพื่อเป็นหลักฐานให้กับโรงพยาบาลหรือตำรวจเผื่อมีอะไรใช่ไหมฮะก็ก็ผมมาอัปเดตแค่นี้ครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตว่าปลอดภัยหรือเปล่าครับ
โอ้แต่แกก็เป็นคนพลเมืองดีจริงๆนะเห็นแบบนั้นนะแล้วดูดิฮะวิ่งเข้าไปช่วยก่อนถอดเสื้อให้เด็กก่อนแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
อืม
นี่เอาเสื้อห่อไว้เลย ดูนะฮะ
ก็ต้องให้กำลังใจกันอ่ะพอเขาเจอดราม่าอย่างนี้เขาก็เสียกำลังใจนะ
อืม อืม
อืม